ชาหอมใบเตยนะครับจากสวนแผ่นดินแม่นะครับบ้านแหลมของเรานี่เองนะครับแล้วก็จะมี
ละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ปวงข้าพระพุทธเจ้าตามสากลโปรดอภิบาลประทานพร
อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนในอาชีพ
ท่านปลัดอาวุโสผู้รักษาราชการแทนในการสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงดำเนินรอยตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ทรงตระหนักและเล็งเห็นถึงคุณค่าแนวพระราชดำริ
เกษตรกรเซตที่2ต่อได้เลยครับผมเรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยนะครับ12การเกษตรและรักษาพืชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม วันนี้เราสัญญากันว่า
ปลากำลังไซส์กำลังดีเลยครับ 2-3 เดือนก็ ปลาที่ปล่อยลง
นะครับหลังจากเยี่ยมชมบูธ นะครับ วันนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ของผมนะครับน้ำหมักที่นี่แจกทุกท่านเลยนะครับของพี่นายกขอบคุณพี่นายก ของอบต.ตำบลของวัดดาว
เทคโนโลยีการเกษตรและรักษาพืชจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์พืชจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ภาคสำคัญนะครับวันนี้ได้ มามอบใบเตยบางนะครับให้กับเกษตรกร